สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์ ผ่องสุวรรณนะคะ อยู่ชั้นม หกทับสองเลขที่ สิบสาม ค่ะ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับข้อสอบภาษาอังกฤษค่ะ ข้อแรกนะคะ Moving to a new place is difficult if your new neighborhood a multicultural close new จุดจุดจุด you will be able to settle it more easily เขาพูดถึงว่าแบบการย้ายเป็นอยู่ที่ใหม่อะเป็นเรื่องยาก ถ้าย่านที่เราอยู่อะค่ะ เป็นแบบที่หลากหลายวัฒนธรรม จะทำยังไงถึงจะปรับตัวได้อย่างให้นะคะ choice ข้อแรกนะคะก็เป็น facility สิ่งอำนวยความสะดวก สอง นะคะ resource ทรัพยากร สาม relationship ความสัมพันธ์ สี่ community ชุมชน ข้อนี้นะคะตอบข้อที่ สี่ ค่ะ ข้อที่ สอง นะคะ จอห์นบอกว่า I am awful hungry ตอนนี้ฉันหิวมาก บ๊อบเลยบอกว่า Should we stop working now? เราควรหยุดทำงานตอนนี้เลยดีไหม มาร์กเลยบอกว่า Definitely Leo could eat a horse แน่นอนฉันหิวจนกินม้าได้ทั้งตัวเลย บ๊อบเลยบอกว่า Where should we have lunch? เราจะไปกินอาหารเที่ยงกันที่ไหนดี จอห์นเลยบอกว่า You have any idea, Mark? มาร์คคุณมีไอเดียบ้างไหม มาร์คเลยจุดจุดจุดจอห์นบอกว่า No, the prices are outrageous ค่ะ ไม่ล่ะ ที่นั่นราคาสูงเกินไป choice ข้อแรกนะคะ คือ Yes, I do. Do you? สอง Is the food there alright? สาม I have no idea. Sorry, do you? สี่ What about the French restaurant at the corner? แล้วร้านอาหารฝรั่งเศสตรงหัวมุมนั้นล่ะ choice ที่ถูกต้องนะคะ คือ choice ข้อที่ สี่ ค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ A จุดจุดจุด B Let's have China food เราไปกินอาหารจีนกันเถอะ A Do you want to try the new restaurant on the main road? คุณอยากลองอาหารร้านอาหารที่เปิดใหม่ที่อยู่บนถนนใหญ่ไหม B บอกบอกบอกว่า B เลยบอกว่า โอเค จุดจุดจุด choice ของข้อ สาม นะคะ ข้อแรก Do you like Chinese food? คุณชอบอาหารจีนไหม สอง What kind of food is available here? ที่มีมีอาหารแบบไหนบ้าง สาม What do you usually eat for lunch? ปกติคุณทานอะไรเป็นอาหารกลางวัน สี่ Would you rather have seafood or Chinese food? คุณอยากทานอาหารทะเลหรืออาหารจีนมากกว่ากัน ข้อที่ สาม นะคะคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือ choice ข้อที่ สี่ ค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ ต่อจากข้อที่ สาม เลยค่ะ ตรงที่โอเคนะคะ choice ข้อแรกนะคะ Don't worry ไม่ต้องกังวล สอง That's good idea นั่นเป็นความคิดที่ดี สาม We won't get lost พวกเราจะไม่หลงทาง สี่ Do you have the time? คุณมีเวลาว่างไหม ข้อที่ สี่ นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่ สอง ค่ะ คือบทสนทนานี้นะคะ เขาพูดถึงว่าแบบคุณจะไปกินอาหาร จีน อ๋อ คุณจะไปกินอาหารซีฟู้ดหรืออาหารจีน B เลยบอกว่าเราไปกินอาหารจีนกันเถอะ A เลยบอกว่างั้นเราไปกินกันที่ถนนใหญ่ไหมที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ A เลยบอกว่า B เลยบอกว่าโอเค นั่นเป็นความคิดที่ดีเลย ข้อที่ห้านะคะ You and your friend have been waiting half an hour for a non-late friend you have not yet show up and the cinema the movie had already started you say เขาพูดถึงว่าแบบคุณและเพื่อนรอเพื่อนอีกคนนึงมาครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่เขายังไม่มาที่โรงหนังเลย หนังก็เริ่มฉายแล้ว คุณจึงพูดว่า ข้อแรกนะคะ He can't forget us เขาไม่มีทางลืมพวกเราหรอก สอง He will never forget the date เขาไม่มีวันลืมนัดของเราเด็ดขาด สาม He should not forget his time เขาไม่ควรลืมเวลาของเขา สี่ สี่ He must have forgotten our planned appointment เขาคงลืมนัดของเรา ข้อที่ห้านะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ choice ข้อที่สี่ค่ะ เพราะเขาพูดว่าแบบเพื่อนอีกคนนึงคงลืมนัดของเขาแล้วในตอนนี้ ข้อที่หกนะคะ The line is bad คือเขาพูดถึงว่าแบบสายไม่ว่าง choice ข้อแรกนะคะ There must be a lot of people around คงมีคนเยอะแยะอยู่รอบๆ สอง Passenger has to postpone their trip ผู้โดยสารต้องเลื่อนการเดินทาง สาม A lot of cars must be ติด in the traffic รถหลายคันคงติดอยู่ในจราจร สี่ Someone must be using the telephone now คงมีคนกำลังใช้โทรศัพท์อยู่ในตอนนี้ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือ choice ข้อที่สี่ค่ะ เพราะข้อที่สี่ตรงกับคำถามมากที่สุดค่ะ เพราะว่าคำถามบอกว่า เออทำไมสายไม่ว่าง สี่ให้เหตุผลได้ดีที่สุด ข้อที่เจ็ดนะคะ เฮเลนบอกว่า Why are you crying dear จุดจุดจุดทำไมคุณถึงร้องไห้ที่รัก เซนด้าเลยบอกว่า My little puppy has run away from home ลูกสุนัขของฉันหนีออกไปจากบ้านไป เฮเลนบอกว่า I'm sorry to hear that ฉันเสียใจที่ได้ยินดังนั้น เราจะมาหากันนะคะว่าช่องว่างหลังที่เฮเลนพูดประโยคแรกคืออะไร choice ข้อแรกนะคะ How are you คุณเป็นอย่างไรบ้าง สอง What wrong with that และมันผิดตรงไหน สาม How was it มันเป็นอย่างไรบ้าง สี่ What the matter เกิดอะไรขึ้น คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้นะคะ คือ choice ข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่แปดนะคะอัมพรบอกว่า I found this ring in the restroom. What should I do with it? อัมพรบอกว่านะคะ ฉันเจอแหวนวงนี้ในห้องน้ำ ฉันควรทำยังไงกับมันดี เซนด้า จุดๆๆอัมพร Red good idea นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก Choice ข้อแรกนะคะ What is made of? มันทำมาจากอะไร สอง Of the is a diamond ring แน่แน่นอนอยู่แล้ว มันคือแหวนเพชร สาม Do you know how much it cost? คุณรู้ไหมมันราคาเท่าไหร่ สี่ Why don't you put up a notice for the owner? ทำไมคุณไม่ติดป้ายประกาศตามหาเจ้าของล่ะ คำตอบข้อนี้นะคะ คือ choice ข้อที่ สี่ ค่ะ ข้อข้อที่ เก้า นะคะ Situation สถานการณ์นะคะ Ron and Lisa are at an art exhibition ก็คือรอนและลิซ่าอยู่ในนิทรรศการศิลปะนะคะ รอนจุดจุดจุดลิซ่า Yes, but I think that one is even better. ใช่ แต่ฉันคิดว่าภาพนี้นั้นสวยกว่าเสียอีก รอนบอกว่า Oh, you're right. คุณพูดถูก Choice ข้อแรกนะคะ What do you think about that painting? คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาพวาดนั้น สอง นะคะ This painting is spectacular, don't agree? ภาพวาดเหล่านั้นสวยมาก คุณไม่เห็นด้วยหรือ สาม This painting are very expensive, aren't they? ภาพวาดเหล่านั้นแพงมากเลยใช่ไหม สี่ This is my painting. How do you like it? นี่คือภาพวาดของฉัน คุณชอบมันไหม คำตอบที่ถูกต้องที่สุดของข้อ เก้า นะคะ คือ choice choice ข้อที่ สอง นะคะ ภาพวาดนี้สวยงามมาก คุณไม่เห็นด้วยหรือ ข้อที่ สิบ นะคะ จุดจุดจุด of money from their parents are either on special occasion ก็คือแบบเงินของพ่อแม่พวกเขาในโอกาสพิเศษ ข้อนี้นะคะเขาพูดถึงแบบประโยคไหนที่เรียงได้สวยที่สุดแบบเป็นประโยคที่สมบูรณ์ที่สุด Choice ข้อแรกนะคะ Most children is a usually small gift. เด็กส่วนใหญ่คาดหวังของเล็กๆ โดยปกติ สอง Most children usually expect small gift. เด็กส่วนใหญ่โดยปกติคาดหวังของขวัญเล็กๆ สาม Small gift usually expected by by children. ของขวัญชิ้นเล็กๆ โดยปกติถูกคาดหวังโดยเด็กๆ สี่ Gift is expected usually small children. ของขวัญที่ถูกคาดหวังโดยปกติ โดยเด็กตัวเล็กๆ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ